เก็กกอเก็กกอยังอ่ะแก็แกกอเฮ้ยเหรอแม่ยิ้เห็นฟันสวัสดีครับตอนสวัสดีครับชื่ออะไรครับนายงินตัวชื่อเด็กชายอะไรครับเด็กชายนังกี้คุณกิงแอมกุลอะไรครับกุุลอะไรครับกุลหมาทองกุลอะไรครับกุลหมาทองคำคุณหมาก้างอะไรครับก้างออนดาชื่อเล่นชื่ออะไรครับ จนจีจีจิชื่อเล่นชื่อน้องอะไรครับน้องน้องเก่งน้องเก่งสุดหล่อปะครับน้องเก่งอยู่ห่อเรียนที่โรงเรียนอะไรครับจีนไปจงไวเกวแบกเป็นลูกใครครับเป็นน้องเก่งเป็นลูกแม่อะไรครับลม่แม่จ่าแม่อะไรครับแม่แม่แม่อะไรแม่ชื่ออะไรครับแม่ชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรครับแม่ชื่ออะไรครับ อบพี่ครับชื่ออะไรครับอะไรครับพ่อชื่ออะไรครับพ่อชื่อเรือเอกอะไรครับกิงหวายพ่อชื่อเรือเอกอะไรครับเดี๋ยวค่อยหลอกกินงกือแม่สิกินงือพ่อชื่อกินงือกินงือกินงือครับกลัวกลัวครับพ่อชื่อเรือเอกอะไรครับนายอินายินกอลาครับทํางานที่ไหนครับพ่อทํางานที่ไหนครับทํางานที่ไหนครับพ่อทํางานที่ไหนครับ บอกกับกล้องก่อนเลยพ่อทำงานที่ไหนครับทำงานที่ไหนลูกคุไก่คุเก่งไม่รู้แน่เลยอ่ะเก่งใหญ่พ่อทำงานที่ไหนครับขอจะมาัที่กออ๋อแล้วทำงานเป็นอะไรครับในเรื่อยเอ็กใเลื่อยเอกทำงานเป็นอะไรครับเป็นอาหารอะไรครับอาหารเืออหารอะไรครับอาหารเืออากีบหมาอ๋อแล้วคุณยายครับยายคุณยายชื่ออะไรครับ คุณยายน้องเก่งชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับชื่อยายอะไรครับอ่ะชื่อะไรอะไรครับอ่ะบอกกิกแ้วคุณยายชื่ออะไรครับชื่ออะไชื่อยายอะไรครับชื่ออะไรยายชื่ออะไรครับช่ออ้าหูก็ถามแม่ถามหนูไงคุกคุณยายชื่ออะไรตาชื่ออะไรชื่อะไรลุงชื่ออะไรชื่อ ถ้าแม่ถามหนูหนูต้องตอบสิลูกยายอะไรลูกยายอะไรครับไอ,ไอ,อ้าวก็แม่ถามต้องเก่งอะ่ะอะไรแอลแอวตาอะไรตาลืมลุงอะไรลุงเอ้งลุงอะไรเองได้ไหมจบละยายทำงานอะไรครับตาชอที่บัานเจ้ายายอ่ะยายอ่ะ <laughs> ฮัลโหลทะเลแท้เลยนะหมาชื่ออะไรครับหมาน้องเก่งชื่ออะไรลูกเนี่ยชื่ออะไรครับเก่งจังเลยและอันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ยเสื้อเนี่ยเด็กชายอะไรครับนามกุลอะไรครับมันหนักอันนี้อะไรลูกคุณครูชื่ออะไรครับชื่อผมเป็นป้นปลาปล่อยชื่ออะไรมั่งครับลึ่ง สกุลทิชจูทิชชูทิชชูทิชชูทิชู่ท,ชทิชูอะไรครับทิชชูกูกูบุกเหรอครับบุกบุกอะไรครับบุกย่างดื้อ่าเพนนะครับจะหล่นเพนนะครับเพนอะไรครับเป็นเป็นไหนเพนอะไรครับเป็นยิบุ Pen oh. à? này. Pen đây. Pen bạc cà, pen siêu là. Pen chín chín đỏ. Bánh đâu?